บนฐานครับขนาดนาสามนะครับ ไทยบันบัวบวกพิชิตสวรรค์นะครับ
เอา ไปสร้างอันไป
ไปลูกไป
ไปไปสร้างอัน
ไปลูกไป ไปลูกไปทีนี้ลูก ดันไปดันไปลูกดันไป ไปลูกไป ทีนี่เลย
นี่นี่เลย
ไปลูกไป ไปลูกไป
โอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเขาข้อคือเกี่ยวอย่าเกี่ยวอย่าเกี่ยวยืดออก
ยืดออกลูกยืดออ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 กนั่นละ
เกี่ยวอย่าเกี่ยว
เบียดแล้วเบียดแล้ว
เขาข้อกระตุกนิดนึง
ไหลอีกนิดนึงลูกไหลอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงพอละเบรกลูกเบรก เบรกลูกเบรก
อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยมันสิดันโพด
พอเบรกลูกเบรก
เตือนซะ
เบรกอ่าโยกแล้ว โอ้
เตือนซะนั่นละ ไปเอกขึ้นทั้งฟ้า
ข้อเบนออกด้านขวา โค้งกลับมาหัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อย
ใช้กล่องนี่ใช่หรอ โอ้ยมันเห็นอยู่เลยนะถามมันเบิ่ง
เบาไว้ลูกเบาไว้เด้อ
การมันไฟเป็นยังไงอยู่นี่
อย่าเว้าแห้งมันสิเสีย
อาการมันไฟเป็นอะไรอยู่นี่
เป็นคือเห็นน่ะล่ะ
โอ้ยมันก็บรรยายดิตี
นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้
วัดติดโปรยไป
ตอนนี้ลักษณะบั้งไฟลงยังพันนิ่งนะครับ บ่ทันนิ่งยังมีควันปลาไป
แย่
พอละลูกพอละ พอแล้วลูก พอลูกพอพอพอ
นี่เด้เดี๋ยวแม่แม่ว่าคือตัวใหญ่แท้วะ
อ่า หมุนแล้วละหมุนแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา
ต้องเลื่อนล่างตาเป้าชัดเจน
อ่า
ไม่เห็นตอนนี้
ตอนนี้ประมาณสี่สิบห้าองศา
แต่ตาเป้าชัดเจนตัวเนาะ อันนี้เหลื่อมแมบเหลื่อมแมบเยิน
เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพ
เบาแล้ว
ตอนนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกามีความเบาให้เห็นแล้ว
อยากจ้วงอยากจ้วงนะ
เบาไว้ลูกเบาไว้
แห้งๆไง
นี่แม่มากแม่มาก
มันเห็นแต่ยามมันเหลื่อมเลยนะ
บั้งไฟมันไปไกลมันมันเห็นแต่ตอนมันเหลื่อม
กล้องกับตาเปล่าซ้ำกันครับ
บ่
เด้นี่เหลื่อมลงมา
เห็นแต่ยามมันเหลื่อม
นั่นนั่น นั่นแม่แม่
เวลาตอนไหนไฟจับเวลาเนี่ยตอนนี้
ยังเบาอยู่เลย
ใส่หัวตัวโยกอย่างเดียวเลย
โยกอย่างเดียว
หัวไฟไปทำงาน
เออ
มันมัน
โอ้ยมันถ่ายเนี่ยมันตามันเหลื่อมเลย เห็นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยมันไปกูยังเห็นอ่ะ
ตำโดเตะมั้ง โอ้ย ใส่หัวตัวโยกตลอดเลย
โอ้ยหัวแหลนเลย อีกสองสามวันที่เขาเมฆขาว
บ่สูงนี่ เห็นแบบตาเปล่านี่เห็นแบบ
สามร้อยราคาสามร้อย
ราคาสามร้อยนี่สูสีกัน หัวหัวย่อนเลย
สองร้อยสิบวิ แม่นบ่
สอง
โว้ยมันก็ตายแล้วเนาะ แพ้แล้วครับแพ้ เมฆขาวอยู่เมฆขาว
เห็นตัวใหญ่แฮง
แพ้แพ้ครับแพ้